สวัสดีครับ พี่น้องชาวครีเอเตอร์มาครับมาครับมื้อนี้ก็ถือว่าจัดเป็นเมนูเด็ดพี่น้องข้าวผัดครับข้าวผัดข้าวผัดหมูครับเครื่องก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว ไข่ก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วผักใส่เป็นผักคะน้าเม็กซิโกนะครับมามามาเอาไข่ลงไปทอดสักก่อนพี่น้อง หอมทอดหอมๆสักก่อนครับกระเทียมก็เรียบร้อยแล้วพี่น้องใส่เข้าไป โคเล่โคเล่โคเล่เข้าไป เอากลิ่นมันออกหอมๆเลยพี่น้อง สิได้แซ่บนำกัน ใส่หมูลงไปพี่น้องผัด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 โคเล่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 ไม่ต้องไปคิดอะไรพี่น้องเฮ็ดกินเอง ครับมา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 เบิ่งกันเอาคะน้าเม็กซิโกลงไปนะครับผัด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 โคเล่โคเล่โคเล่คือเก่าแล้วพี่น้อง โคเล่โคเล่โคเล่คิดว่าผักมันสิยุบมันสิ นั่นแล้วกับ ใกล้สุกแล้วครับเตรียมเครื่องเฮาที่เฮาหั่นไว้เนาะพี่น้องเนาะ มีสับปะรดมีมะเขือเทศนะพี่น้อง ครับหอมหัวใหญ่ผัด รวมลงกันเข้าไปพี่น้องผัดโคเล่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 ไปพี่น้องเอ้ย เบิ่งเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องไข่ที่เฮาทอดไว้เนาะครับ เทบวะลงไปเลยพี่น้องอือบ่ต้องรอช้าเนาะพี่น้องเนาะเอาโคเล่โคเล่โคเล่ต่อพี่น้อง อือผัดผัด โอ้ยหอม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 ไข่นะครับข้าวหุงใหม่ๆร้อนๆนะครับ ข้าวสวยกับบัวลงไปแล้วพี่น้อง อย่าไปรอช้านะครับพี่น้อง เอาปรุงรสใส่รสดีเนี่ยจักหน่อยเนาะน้ำตาลก็ใส่ไปจักหน่อยผงชูรสปรุงใจปรุงตามใจชอบแล้วพี่น้องอืม ข้าวผัดเนาะครับเฮ็ดแบบแซ่บๆมื้อนี้ นะครับใจเย็นๆบ่ใจร้อนนะครับเออน้ำตาลก็ใส่ไปแล้ว ผงนัวก็ใส่ไปแล้วพี่น้องเอา เอาซีอิ๊วหวานใส่จักหน่อยนะพี่น้องเนาะ อืมเมนูเด็ด พ่อครัวจำเป็นจำสูตรบ่ได้พี่น้องแซ่บคือเก่า เนาะครับพี่น้องเนาะ เออ เออครับซอส ใส่เข้าไปครับ ตามไปด้วย น้ำปลาได้ไหมเด้อพี่น้องจักหน่อย อืมอย่าลืมใส่น้ำปลาได้อพี่น้องเด้อ น้ำปลาเด้ออย่าลืมพี่น้องใส่ให้พอได้มีกลิ่นหอมๆน้ำปลาพี่น้อง อืมบ่บอกยี่ห้อดอกน้ำปลาก็ได้ฮู้แต่ว่าน้ำปลานะครับเอาเอา คนคนพี่น้องคนบ่แม่นติดหม้อแล้วบ่เฮ้อบ่แม่นติดกระทะแล้วบ่โอ้ยเว้าผิด <laughs> เอาคนคนอายห่วยๆเนาะพี่น้องหอมห่วยๆล่ะพี่น้องเออ ใส่ผักหอมผักชีลงไปพี่น้อง หอมขึ้นจมูกห่วยๆเลยพี่น้องทะลุจอคือเก่าพี่น้อง อ้าว ผัดผัดคนโคเล่โคเล่จักหน่อยพี่น้อง ให้มันเข้ากันเนาะพี่น้องเนาะ กลิ่นหอมอบอวลมันสิได้ ตำดังตึกตึกตึกทะลุจอไปเลยเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ แล้วแล้วหน้าตาก็ออกมาแบบนี้แหละพี่น้องหอม นะครับ อาหารมื้อนี้ครับ แซ่บๆ